ตาโต ว้าว ไม่เอ้ยแตกสองก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันฮะ ขอรบกวนเวลาคุณสักครู่ฮะสำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมเกมราคาถูกอยู่ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สะดวกปลอดภัยเติมไวแน่นอน ผมขอแนะนำเลย ร้าน ACK Game Topup Center บริการรับเติมเกมมือถือ ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Honkai Star Rail Team Fight of Tactics ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าหากคุณสนใจสามารถทักได้ที่ Facebook Fanpage ACK Game Topup Center หรือ Line @ACK Top Up และอย่าลืมบอกกันด้วยนะครับว่ามาจากช่องลุงจั๋มฮะ เพราะว่าจะได้สนับสนุนผมไปในอีกทิศทางหนึ่ง ขอบคุณมากครับ เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเปิดของตัวคุณ e r o s อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้เป็นตู้ใหม่ที่เข้ามานั่นคือตู้ของ ยูโนะที่เป็น debuffer สีแดงนะครับผมแล้วก็ตัว Attacker ที่เป็นสีเขียวก็คือแรงกิสนั่นเองนะครับผมแต่ 2 ตู้นี้นะครับผมแนะนำว่าถ้าอยากจะเปิดจริงๆ ที่ใช้ได้ยาวๆแล้วในอนาคตได้ใช้แน่ๆนั่นก็คือยูโนะฮะซึ่งตู้ยูโนะนี้นะครับผมแนะนำว่าควรจะมียูโนะเนี่ยอย่างน้อยนะฮะ2ดาวนะครับผมแล้วก็มีการ์ดอย่างน้อยนะฮะ1ใบนะครับผมแต่ว่าถ้ามีการ์ด5ดาวเลยเนี่ยบอกเลยว่าโคตรแจ่มโคตรแรงแน่นอน แล้วก็เป็นตัวอันตรายแน่นอนฮะสำหรับใครที่จะเล่นทีมแดงในอนาคตนะฮะที่เอามาเล่นคู่กับแอสตาปีศาจนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้คุณเท็ดดี้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับต้องบอกว่าขอให้คุณเท็ดดี้โชคดี <laughs> ผมต้องขอบอกงี้ก่อนนะว่ารอบนี้นะครับผมจะเปิดไม่ถึง200 โลนะถ้าสมมติว่าได้ตัวแล้วได้การ์ดก่อนก็จะหยุดนะครับผมเพราะว่าเปิดมาไว้ใช้ก่อนเพราะตู้พวกนี้นะฮะมันไม่ใช่ตู้พิเศษนะทุกคนนะซึ่งตู้เนี้ยผมคาดว่าน่าจะเข้าในตอนช่วงตู้ของแอสตาปีกมาเพราะว่ารอจากที่เราดูกันเนี่ยนะครับตู้เนี้ยนะฮะมันจะยังไม่หมดไปเมื่อตู้ซีซั่น4เข้ามานะครับเลยจำเป็นต้องรอตอนตู้แอตตามาแล้วยูโนะกับแลงกิสเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในตู้ของแอสตาปีกแน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับว่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าผมเนี่ยจะสามารถเปิดให้คุณเท็ดดี้ได้หรือเปล่านะฮะมาดูกันว่าจะถึง200 โลไหมแต่ผมอยากภาวนาให้คุณเท็ดดี้ว่าเฮ้ยไม่ต้องถึง200 โลหรอกเดี๋ยวคุณเท็ดดี้จะเจ็บนะครับเพราะว่าในอนาคตข้างหน้านะครับอีก2ตู้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตู้ซีซั่น4นะครับผมแล้วก็ตู้แอตตานะฮะมันจะมาติดกันเลยนะครับผมห่างกันประมาณแค่4วันนะครับ2ตู้นั้นจะห่างกันแค่4วันที่จะเข้ามานะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าครับว่าจะได้หรือเปล่าในโรแรกฮะไป โอ้โหเป็นไงประตูทองไปดิแล้วตามด้วยชุดสวยฮะแล้วตาม step ผมก็คือปึ้งตื่นตาแจ่มใจ มาแน่นอนฮะ2ใบหรือเปล่าถ้า2ใบคือจบเลยนะเนี่ยโอ้โหคลิปมันจะไวไปอะไรที่เขาบอกไปเลย อ่ะมาดูกันครับจะได้อะไร ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่การ์ดแน่นอนน่าจะเป็นตัวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวแน่นอนนะเพราะว่ามันอยู่ในมุมขวาแล้วคิดว่า เอ้ยไม่มาแน่นอนครับตักแตนจะมาอะไรตอนนี้ล่ะ โอเค เฮ้ย
Nice.
การ์ดพระจันทร์ให้คุณเท็ดดี้เฉย ก็โอเคนะได้การ์ดหลุด rate แต่ได้การ์ดพระจันทร์มาถือว่าโอเคอะถือว่าโอจ้าบอะไปฮะไปต่อเลยดีกว่า roll ที่20ครับของผมไปเลยฮะทุกคน เกินต้านได้การ์ดพระจันทร์ให้คุณเท็ดดี้แล้วนะฮะผมเปิดให้ใครฮะมีแต่การ์ดพระจันทร์เขารัวๆเลยแต่ผมเปิดให้ตัวเองคือไม่ได้เลยเอาอีกแล้วแตกแล้วครับผมเป็นไง อย่างตึง แตกไปไหม มันแตกไวไปอะเนาะโทษทีมันตึงอะโอ้โห ไปครับ ไม่มา โอ้โหกวาง
素晴らしい絵が描けそう。
ครับ โอเคได้ริวมาแต่ว่าเขาไม่ต้องการริวนะเปลี่ยนมาเป็น debuffer ใช่ออก debuffer แต่ออก debuffer สีแดงได้ไหมอะ ไปอีกรอบครับผม roll ที่30ของผมฮะ ชึบประตูทองครับและตามด้วยชุดไม่สวยแล้วนะฮะอย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าไม่ตื่นแน่นอน ไปเลย ห้ามเลย30 โลออกมา2ตัวนะฮะถือว่าเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะเดี๋ยวให้โอกาสมันสักหน่อยแล้วกันอีกโลนึงนะฮะ ให้โอกาสมันอีกโลนึงไปครับ ประตูทองครับ แล้วตามด้วยชุดสวยฮะและตามด้วย ตาโต ว้าว ไม่เอ้ยแตก2ครับเป็นไง40 โล4ตัวหรือเปล่า40 โล4ใบหรือเปล่าฮะ โอ้เกินต้าน ไอคนนี้มันเกินต้าน คนนี้มันเกินต้านจริงๆทุกคน อาชามี่ครับ โอ้โหสิ้นหวัง ที่แท้จริงครับผมมาเลย เวโต้
君の虜になってしまえば。
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
กัด เฮ้ยเดี๋ยวมันหลุด rate เกินไปปะ แต่มันออกมาอย่างนี้โอ้โหหลุด rate เกินไปนะ หลุด rate เกินไปนะบางทีอะ บางทีก็แบบหลุด rate เกินไปนะประตูทองครับ ตามด้วยชุดสวยฮะแล้วก็เหมือนเดิมเลยตาโตโชว์ไปทีอีกแล้วโอ้โห แตกติดติด บ้าไปแล้วแตกอีกแล้วครับ มันเกินต้านว่ะ มันแตกเยอะนะ แต่ไม่ได้แตกที่เขาต้องการนะดิ ต้องให้เขา
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาออกไปหนาไม่ใช่หนา
โอ้ย ขอผ่าสักหน่อย ผ่าอย่างเงี้ย ผ่าได้ผ่าดี มาแล้วยูโนะแน่นอน นี่ฉันจะเป็นจักรพรรดิ ชัดเจนครับยูโนะเฮ้ยคนละตัว คนละยูโนะ โหยูโนะมาจริงแต่คนละยูโนะ โอ้โห มันจะเจ็บดีนะเนี่ยมันจะเจ็บเกินไปปะ ไปต่อแต่มันออกเยอะนะแต่มันออกเยอะชุดสวยครับแล้วตามด้วย ตาประกายสิทธิ์หายไปแล้ว
まず
ผมว่า มันเจ็บไปเด้ มันเจ็บไปอะดิผมว่า ไปฮะ โลที่60ของผมนะทุกคนนะ โอเค ให้อีกโลนึง โอเค พร้อมความเกลือมาแล้วทุกคน เค็มปี เค็มปีครับเค็มปี เทคนิคเดิมของเราเลยฮะ ไปเขาเรียกว่าเป็นการล่อก่อน ประตูทองครับ ตามด้วยชุดสวยฮะและตามด้วย ตาโต โอ้โห หนักหน่วงว่ะทุกคน หนักหน่วงจริงๆ ขอเวลาสักครู่
私は
ขอเวลาสักครู่นะฮะ คุณเท็ดดี้
ครับผม
มันออกเยอะนะ แต่มันไม่ได้เลย
ผม ผมเห็นละ
มันออกเยอะนะแต่ไม่ได้เลย เปิดทบเปิดให้ออกเลยนะฮะ200โล
ได้ครับได้
โอเคไป ไปจัดต่อ ต้องมาดิวะเดี๋ยว ผมว่ามันต้องเปลี่ยนที่วะ ผมว่าเราต้องเปลี่ยนที่ เมื่อกี้เราใช้ที่ตรงนั้นบ่อยแล้วเปลี่ยนตรงนี้มั่ง ผมว่าเปลี่ยนที่เนี่ย มา ต้องมาแน่นอนเปิดแบบที่เผลอ ที่เผลอก็บ้าแล้วทีเล่นทีจริงอะดิ ก็มาดิครับโอ้โหไม่มาว่ะ เศร้าจัด มาเริ่มมาแล้วไง ทุกคน มันเริ่มแล้วไง มันเริ่มแล้วไง200โล ตัวมาบ่อยนะ ไหนดิตัวมาแตกท้องบ่อยนะ แตกท้องบ่อยนะ โอ้โห แม่งมาบ่อยจัดเลย หลุดเลทมาบ่อยจัดเลย โอ้โห
A few moments later.
คุณเท็ดดี้เจ็บแล้วนะเฮ้ยมาสินั่นแหละสวยหนึ่งใบหนึ่งตัว ไปต่ออย่าหยุดอย่างรวดเร็วแล้วไปอย่างรวดไวมาการ์ด โอ้โหเงียบกิ๊บ ขออีกรอบให้โอกาสมันสักหน่อยน้องไปต่อฮะมันมาแล้วมันต้องมาอย่างรวดเร็วมา โอเคมาอีกตัวหนึ่งครับผมก็คือตัวยูโน่นั่นเองโอ้โหหนึ่งดาวไปดิ ไปเลยไปต่อขอการ์ดอะขอการ์ดได้ปะ ขอการ์ดมา การ์ดมาโอ้โหมาสองอะไรยูโน่การ์ดยูโน่จบเกม2ดาวกับ1ใบ โอ้โห2ดาวกับ1ใบครับผมไปต่อเขาขอเปิดแล้วไปต่อฮะไปมามันมาอยู่แล้วมันมาอยู่แล้วมาอะไรล่ะเงียบกิ๊บ <laughs> เฮ้ยเฮลกลับมาหน่อย
A few moments later.
เปิดหน้ามาเจอปึ๊บมา โอ้โหประตูทองครับ ตามด้วยชุดไม่สวย แล้วก็เศร้าไป ถ้าชุดไม่สวยแล้วนี่คือเศร้าเลยนะฮะ มาครับต่อไปโลการันตีแล้วนะฮะก็ขอให้คุณเจดดี้เนี่ย ได้ตัวมากับการ์ดมาเพิ่มอีกสักอย่างละตัวแล้วกันนะอย่างละอันละกันไม่รู้จะได้หรือเปล่านะผมก็ขอไปงั้นแหละแต่ว่าทางเกมมันก็เหมือนเดิมนะเรารู้กันอยู่แล้วไม่ให้หรอก ไปครับประตูทองครับตามระเบียบครับก็คือชุดสวยแล้วตามด้วยตาโตนั่นเองครับผม เพราะว่ามันการันตีแล้วนะทุกคนนะโอเคแตกหรือเปล่า ไม่แตกครับผมยูโน่1ตัวครับผมเต็มๆนะฮะก็โอเคยูโน่3ดาวนะจ๊ะ โอเคก็ถือว่าผมว่าไม่เกลือนะทั้งหมด200โลนะฮะได้ SSR มาทั้งหมด14ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ตัวยูโน่มาทั้งหมด4ตัวนะครับแล้วก็ได้ตัวการ์ดมาอีกใบหนึ่งนะครับผมถือว่าโอเคค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ200โลสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ตูยูโน่ขอจากลากันไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วพบกันครับผมบ๊ายบายจ้า